เกาะหนูเกาะแมวไล่กันยืนร้องกับนั่งร้องก็ไม่เหมือนกันมันไล่กันทำไม ลงขึ้นไปเขาตังกวนฝูงลิงมาชวนขึ้นลิฟต์ว่องไวนะ มองไปในทะเล เห็นเรือตังเกก็และห่างไกลไม่ลอยไปไหน น้องไปล่องพระหินผมเคยได้ยินก้าวเซงใช่ไหมไม่เหมือนกันอยากจังอยากมาสู่ขอเงินยกให้พ่อพ่อมายกหินไปนะช่วยเราได้นะ เราเดินหายออกไปข้างนอกไปเยี่ยวก่อนก็ได้จังหวะดนตรีไม่ต้องอยู่ ไม่ต้องอยู่ตรงนั้นไงอ่ะ สงขลาลองมาสงขลากันไหม ลองชิมเต้าหู้ยี้เต้าคั่วมีหรือขนมไข่ ไปละสตรีมไข่แข็งข้าวเขียวคลองแพข้าวมันแกงไก่อาช่วยร้องข้าวฟางข้าวมันข้าวยำโรตีเหนียวดำซาลาเปาลูกใหญ่เอ้าก๋วยเตี๋ยวอยู่ใต้โรงงิ้วใครจะแซงคิวแม่ค้าแกปากไว เราให้เขาช่วยตอนที่เขา สนุกด้วย ไม่ให้อยู่นี่เขาช่วยหน่อยครับ ยังไม่ทันอะไรลูกพูดเพิ่งมานั่งนะเราต้องดูอารมณ์เขาว่าเขาอยากจะช่วยเราเปล่า จังหวะเขาช่วยเขาก็จะช่วยเป็นตามจังหวะเขาร้องทั้งเพลงไม่ได้หรอก ลองนึกว่าต้องนะสงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม เดินสองขาพาเดินสองตามองเพลินถ้ายังเดินไหว หรือจะนั่งสำล้อคนที่เขารอพ่วงข้างพาไป ถนนยังชื่อนางงามยิ่งแหล่ยิ่งงามนครนอกครใน ห้องแถวบ้านเก่าโบราณอยู่กันมานานทั้งคนจีนแขกไทย สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม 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 สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม